คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Figure Fantasy กันบ้างนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการไขข้อมูลปริศนาครับผมในส่วนของด่านกิจกรรมของแม่ชีของเรานะครับ แน่นอนครับว่าตอนนี้จะปลดออกมาครับผมมีทั้งหมด4ระดับนะครับผมตอนนี้ปลดออกมาระดับแรกแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีการปลดระดับถัดไปเราจะทำการไขข้อมูลมาตามมาเรื่อยๆเลยนะครับยังไงฝากกดติดตามครับผมตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ แน่นอนครับผมว่าอันแรกแล้วผมก็จะมีในส่วนของเพชรนะครับผมแล้วก็ ใบ cover นะครับผมและสุดท้ายก็คือสแตมนะครับซึ่งแต่ละอันก็อันก็เป็นของสำคัญทั้งนั้นนะครับผมแต่ยังไงอยากจะขอแนะนำให้สะสมเก็บไว้ทีหลังครับผมและมากดกาชาหลังจากที่ด่านทุกด่านมันปลดพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ด่านแรกเลยครับ ด่านแรกครับผมเราก็สามารถเอาตัวของแม่ชีครับผมมาวางตำแหน่งนี้นะครับและก็
慎重に行動してください。
battle เลยนะครับ
命には限りがあっても
ค่อนข้างความสามารถค่อนข้างจะถือว่าเก่งอีกตัวหนึ่งเลย
真は無限なの。
あたしの見せ場、
นะเพราะว่าทำการสร้างความเสียหายครับผมและก็
よろしくね。青
ติดสถานะครับผมด
を永遠に。
้วยนะครับ โจมตีเสียหายต่อเนื่องนี่ถือว่าโอเคเลยนะ
命には限りがあっても
ลงมาครับผมโจมตีแล้วก็ลดลงไปเรื่อยนะครับ
真は無限なのです。
あたしの見せ場、よろしくね。
เด้งขึ้นมานะครับ AG เด้งขึ้นมานะครับ
青を永遠に。
命には限りが。
ปากเข้าไปหนึ่งทีนะครับ
あたしの見せ場、よろしくね。
โอเคนะครับผมอันแรกเคลียร์นะครับ
過信してはいけませんよ。
ต่อไปเป็นระดับ2นะครับ ระดับ2นะครับ วางตัวนี้ก่อนเลยนะครับผม
慎重に行動してください。
ตัวฮิวนะครับ
さあ、
damage นะครับ
舞い降りよ心配しないで。
แล้วก็จบท้ายด้วย
私がいる。
เมแกนครับผมแบบตรงกลางครับ
あたしに盾つく代償は大きいわよ。ここから先は通行止めよ。
命には限りがあっても真は無限なのです。
青、永遠に。汝、絶滅の時。
ここから先は通行止めよ。
命には限りがあっても真理は無限なのです。
โอเคเรียบร้อยครับ
汝絶滅の時。ここから先は通行止めよ。
命には限りがあっても
汝
真理は無限なのです。
絶滅の時。悲嘆せよ。ああ、さっきの振る舞い。
สุดท้ายครับ โอเคนะครับผม เอาตัวแม่ชีวางอย่างนี้นะเพราะว่าจะได้รับบัฟนะครับ ที่เหลือเราก็เอาตัวมารับนะครับ
さあ、舞い降りる雪たちよ。
死を知るのは
แล้วก็
難しいことです。
この曲が流れきる前に終わるだろう。
โอเคครับ
ブーン長級。
วางตามนี้เลยนะครับผมทีนี้ก็ผ่านสบายนะครับ
命には限りがあっても
燃え上がれ
真理は無限なのです。
俺の心。
捕らえた。息の根を止めて差し上げよう。
お前らは私からは逃げられない。
青き約束を永遠に。命には限りがあっても真理は無限なのです。
燃え上がれ俺の心。
お前らは私からは逃げられない。
捕らえた。息の根を止めて差し上げよう。
命には限りがあっても真理は無限なのです。
เรียบร้อยแล้วครับผมเคลียร์แล้วนะครับ
燃え上がれ俺の心。
お前らは私からは逃げられない。
捕らえた。息の根を止めて差し上げよう。
命には限りがあっても真理は無限なのです。
เรียบร้อยครับผมอันนี้ก็คือแนวทางการผ่าน quest ครับผม 3 ด่านแรกนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตเมื่อไหร่เราก็จะมาอัปเดตต่อทันทีนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ผม
俺たちは勝てる。
HotspringCat ขอตัว
全能なる神よ、
ลาไปก่อนครับผมงั้นสวัสดีนะครับ
あなたにこの歌を捧げましょう。